รายการนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ผลิตรายการถือศีลห้าไม่ครบไม่เหมาะกับคนโลกสวย มีภาพเนื้อหาอันตรายต่อสายตาการดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไฉไล มันไฉไล ที่นี่เร็วๆนี้ ช่องคนมักซี่